ครับ สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นตัวประกับตรงนี้นะครับผม หน้าตาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ ขั้นแรกครับ ไปที่ไฟล์ครับ เลือก Part ครับ ครับ ขั้นแรกครับ เลือกที่สเก็ตครับ ทำวงกลม ครับ ไปที่ Front Plane ครับ ทำสร้างมาสองวงครับ ใช้ Smart Dimension ครับ เปลี่ยนวงแรกให้เป็น เจ็ดสิบสอง ครับ ครับ ข้างในเป็น สามสิบแปด ครับ เอ้ย ห้าสิบสี่ ครับ ครับ แล้วเอาเส้นครับ เลือกเส้น mid point ครับ จับจุดกลางครับ แล้วเลือกมาที่ปลายนี้ครับ ต่อไปให้ใช้ตัว trim ตรงนี้ครับ ออกไปเลยครับ ที่เราไม่ได้ใช้ ครับ ไม่ได้เป็นประมาณนี้ เลือกไปที่ Feature ครับ แล้วก็ Extrude Boss ขึ้นมาครับ ใส่ไปที่ สามสิบแปด ครับ ความหนา เลือกตรงกลาง Mid Plane ครับ ติ๊กถูกครับ ครับ ต่อไปให้เรามาเลือก Reference Geometry ตรงนี้ครับ เลือกเป็นที่ Plane ครับ ติ๊กด้านล่างนี้ครับ ใส่ไปที่ หกสิบ ครับ ติ๊กถูก เอาใหม่ครับ Geometry Plane ครับ ติ๊กที่ตรงนี้ครับ นี่ให้กด Flip ก่อนครับ ให้มันขึ้นไปด้านบนครับ แล้วก็ติ๊กถูก ครับ พอได้หน้านี้แล้วปุ๊บ ให้เรามาเลือกที่ Plane ตรงนี้ครับ กดไปที่ Sketch ครับ เราเลือกไปด้านบนครับ ครับ ต่อมาให้ใช้สล็อตครับ เลือก Center Point ตรงนี้ครับ แล้วจุดกลางนี้ แล้วก็เลือกมาตรงนี้ ตรงกลาง ใส่ไปก่อนครับ ครับ ตัวนี้เราใส่ไปที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ อันนี้ใส่ไปที่ เก้า ครับ อาร์ เก้า ครับ อันนี้ให้ใส่วงกลมตรงนี้ไปเลยนะครับ ใส่ไปที่ เก้า สองอัน อันนี้เลือกไปที่ เก้า มิลนะครับ ดี จากเจ็ดเป็น เก้า มิล อันนี้ก็เป็น เก้า มิลเหมือนกันนะกดติ๊กถูกครับ ต่อไปให้กด Feature ตรงนี้ครับ กด Extrude Boss ลงไปเลยครับ ใส่ไป หกสิบ ครับผม กดติ๊กถูกเลยครับ ครับ จะได้ประมาณนี้ ครับ ต่อไปให้เรามาเลือกตรงจุดนี้ครับ เลือกไปที่ Sketch ครับ แล้วเลือกไปที่ Convert Entity นี่ครับ พอกดปุ๊บ ให้เรากด Feature แล้วก็ Extrude Cut ออกไปเลยครับ กดเป็น Top All ไปเลย กดติ๊กถูกครับ ครับ ต่อไปครับ ให้เรามาเลือกไปที่ Front Plane ตรงนี้ครับ แล้วเลือกสเก็ตครับ ใช้ลายครับ หาจุดซ้ายสุดตรงนี้ครับ วาดไปก่อนครับหนึ่งเส้น สองเส้นตรงนี้ครับ ความให้ใส่ Smart Dimension ตรงนี้ครับ ให้ใส่ข้างบนไปที่ยี่สิบห้าครับ อันนี้ก็ใส่ไปที่ยี่สิบครับ ครับ แล้วก็เราลากเส้นจุดนี้ไปจุดนี้ครับ เพื่อตัดออก พอได้ปุ๊บกดติ๊กถูก กดไปที่ Feature เลยครับ แล้วกด Extrude Cut ออกไปเลยครับ ตัวนี้ให้เราเลือกไปที่ Mid Plane เลยครับ ติ๊กถูกไปเลย ครับ ตรงนี้ก็ให้เราเลือก Mirror ครับ เลือกไปที่จุดนี้ แล้วเลือกไปที่ Right Plane นะครับ แล้วกดติ๊กถูก ครับ พอเสร็จแล้วครับ ให้เรามาเลือกที่ Fillet ตรงนี้ก็ได้ครับ ใส่ R รอบตัวเลยครับ ใส่ไปที่สามมิลครับ เลือกเลย ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ข้างในด้วยก็ได้ครับ ครับผม ก็เสร็จแล้วครับ ก็จะอยู่ประมาณที่หน้าครับหน้างาน ครับผมยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ